คู่ซี้ตีเนียน
อ่ามาชิมหน่อย
ชิมหน่อยซิชิมหน่อย
ฝีมือโบลิ่ง
ไหวเปล่าโบลิ่ง
นี่ค่ะ เฮ้ยไหว
ไหวไหมเนี่ย
อ่ะให้เพื่อนให้เพื่อนพิสูจน์สิเขาเคยทำอาหารให้แอร์ทานไหม
อือหือ
แอร์ไม่เคยทานค่ะแต่ว่าเพื่อนๆคนที่คือเขาเป็นคนที่แบบว่าชอบแบบพาเพื่อนๆไปบ้าน
ใช่ค่ะ
อือหือ
อะไรอย่างเงี้ยไปนั่งทำงานกันที่บ้านแล้วนางก็จะชอบทำแบบอาหารให้เพื่อนทาน
อืม
อือหือ
เพื่อนๆก็แล้วนางจะเป็นคนแบบเอาอีกไหมเอาอีกไหมบอกอีกเอาอีกเดี๋ยวไปซื้ออีกจะทำเหมือนเป็นแบบเป็นแม่ศรี
ใช่
ดูแล
เรือนที่อยากทำอะไรให้เพื่อน
คนดูแล
แต่ถามเพื่อนไหม
อะไรอย่างงี้
แล้วเพื่อนก็เอ้ยเอาดิแบบโอ้โหมั่นใจว่าฝีมือนางต้องอร่อยนะไม่งั้นน่ะ
สืบรู้มาแอร์ถึงกับเคยบอกว่าถ้ามีลูกอยากจะให้ลูกเป็นเหมือนโบลิ่ง
ใช
เฮ้ย
จริงป่ะ
่
ขนาดนั้นเลยคือเป็นผู้หญิงในอุดมคติของ
เหรอ
นี่เพิ่งรู้นะเนี่ยเพิ่งรู้ที่รายการนะคะ
แอร์อะไรเงี้ยเหรอ เป็นไงแปลว่าอะไรคะ
จริง คือโบลิ่งเป็นคนที่คือเป็นคนที่เรียบร้อยมากเลยและรู้สึกว่าดูเป็นแบบว่าลูกที่น่ารักเออดูเป็นแบบดูเป็นเป็นอย่างนั้นนะเป็นเป็นคนที่แบบถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่แล้วเราจะไม่ห่วงอะไร
อือหือ แม่ของลูก อืม
ครับ
เลย เพราะว่าทำงานเสร็จกลับบ้านดึกโทรหาคุณพ่อตลอดเวลาพ่อ
อื ม อื
เป็นห่วงน้องโทรหาแม่อะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาแล้วก็เป็นคนที่เหมือนคุณพ่อคุณแม่ไว้ใจได้ก็คือแบบเหมือนพาเพื่อนแบบไปทำงานที่บ้านเออรับผิดชอบเป็นคนคือเรียนเก่งมากโบ
ม โอ้ นะฮะ รับผิดชอบ
ครับ
ลิ่งคือเมื่อคุณพ่อโบลิ่งเนี่ยเป็นแบบเหมือนเป็นแบบ
ค่ะ
ผู้พิพากษาค่ะ
ว่าทำผู้พิพากษาทำงานเกี่ยวกับกฎหมายแล้วก็
อืม
ค่ะ
อยากให้ลูกเนี่ยทำงานเกี่ยวกับกฎหมายแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ครับ
ด้วยความที่โบลิ่งก็เคยมาถามแอร์ว่าเฮ้ยแอร์เราต้องชั่งใจระหว่างสิ่งที่พ่อแม่เราอยากให้เราทำกับสิ่งที่เราชอบอะไร
กับสิ่งที่เราอยากให้มันเป็นเนี่
ใช่
เงี้ยเขาก็แบบเออ
ย
สุดท้าย
สุดท้ายเขาก็ขอมาทำในสิ่งที่เขาชอบละกันอะไรเงี้ยแล้ว
อ๋อ
อืม
ก็
ซึ่งดูแตกต่างกับแอร์เลยเนาะ
ทำไมล่ะพี่พิน
<laughs>
<laughs> เราเป็นคนสดใสร่าเริงไง
ค่ะ
ลมก็มา
เออ
น้องเขา
ทางนี
อัน้นี้คือเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเลยไหมตอนที่อยู่มหาลัย
เรียบร้อยน้องเขามาเรียบร้อยเออคุยคุยทันแอร์ไหม
จริงจริงจริงมหาลัย
โอ้โหนางก็พูดเร็ว
เฮ้ยคือวันนี้พูดแล้วคือจะบอกว่าคนฟังเขาแล้วจะรู้สึกว่าหนูเรียบร้อยมากคือความจริงอะวอลลิ่งว่าโบลิ่งไม่ได้เรียบร้อยมากนะ
อืม
แหน
คือเราก็เป็นคนปกติอะใช่
อาจจะเป็นว่าไอเนี่ยมันไม่เรียบร้อยมากเลยไงมันเกิน
มันอร่อยไง
อันนั้นเฉยๆคือ
ความ ความสมควร
คือเราสนิทกันมากด้วยความที่ตอนรับน้องอะค่ะตอนรับน้องที่ตอนอยู่มหาลัยคือทั้งรุ่นอยู่มีมีอยู่ประมาณสามสิบคน
ค่ะ เป็นแก๊งรับน้องสามสิบคน
อ่าฮะ
ครับ
แต่มารับน้องกันจริงๆประมาณห้าหกคน
ค่ะ ห้าหกคน
ก็เลยสนิทกัน
อ่าเราก็ไปไปกันเองห้าหกคนที่ไปรับน้อง
ใช่
ใช่
แล้ว
ใช่
อืม
แล้วก็เลย
ค่ะ
คนอื่นมันไปไหนกันนะครับ
มันกลัวค่ะมันก็เลยไม่มาแต่ไอ้พวกนี้ถามว่ากลัวไหมกลัวแต่ต้อง
อ๋อ
กลัว
มา
แต่ว่าต้องเป็นแก๊งแบบกิจกรรมใช่ไหมชอบทำ
ไปที่ด้วย ใช่ค่ะ
เป็นคนรับผิดชอบเป็นคือเหมือนแบบว่าเราไม่มาไม่ได้เพราะรุ่นพี่
กิจกรรม
ใช
สั่งให้มาก็มาเป็นแก๊งที่คือกิจกรรมก็เอาการแบบ
่
การเรียนก็
วิชาการ
ก็
เอา
นี่
เอา
อืม
เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง
โอ
อ
เอ้ อนี่เกียรติ
นี่โอ้
ื
นิยมอันดับ
โหเก่งเก่งเก่ง
ม
สอง
เก่ง
จริงเหรอโอ้โห
นี่ใช่ คือเป็นคนแบบทำอะไรสองอย่าง
ใช
กิจกรรม
อะไรอย่าง
ฮะ
ทำกิ่
เงี้ย
อ่ะเรา
จกรรม
โบลิ่งมีอะไรนะ
ถามถามความรู้สึกบ้างดีกว่าเห็นเพื่อนเราเป็นนางสาวไทย
อือหือ
อืม
รู้สึกยังไงบ้าง
ภูมิใจไหม
ต้องบอกว่าคือเห็นโบลิ่งมาตั้งนานแล้วแล้วก็คือแอร์แอบหวังเล็กๆมาตลอดเวลาที่เห็นเขาประกวดนู่นประกวดนี่แอบเป็นแบบว่าคือเหมือนเขาเป็นคนที่
ค่ะ เป็นพูดอะไรเงี้ย
เป็นทูตนู่นทูตนี่อะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเรารู้สึกว่าเฮ้ยโบลิ่งอ่ะรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่จิตใจดีมาก
ครับ
คุณสมบัติเพียบพร้อม
คุณจริงๆอันนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่ได้มาสร้างภาพเพื่อนางสาวไทยอะไรแต่ว่าเขาเป็นคนมีน้ำใจกับเพื่อนเป็น
ครับ
ค่ะ
อ่าฮะ
คนที่แบบไม่ไม่มองคนอื่นในแง่ร้ายอันนี้แอสาบาน
อืม
อ่าฮะ
แล้วเขาก็จะเหมือนพยายามเป็นคนไกล่เกลี่ยพยายามมองคนหลายๆมุมเวลามีปัญหาอะไรกันเขาจะเป็นคนที่แบบเฮ้ย มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้
คิดบวกไง
อ่า
จริง
คิดบวก
คุณคิดบวก
เขาคิดบวกพยายามแต่ว่าเราก็ไม่รู้แต่ว่าคือเขาก็พยายามหาอะไรที่ให้ทุกคนเนี่ยเหมือนคิดบวกกันไปหมดคิดอะไรเงี้ย
อืม มันก็จะอยู่กับแอร์ได้เป็นพอดีว่าอันนี้คิดบวกอันนี้คิดลบ
เออ อันนี้คิดลบ
ไม่ใช่ เขาก็จะไม่ไม่เคยว่าใครอะไรตรงๆเขาก็จะเรียก
เออไม่
ครับ
มาคุยกันดีๆเขาเรียบร้อยจริงๆแล้วก็คือไม่เที่ยวไม่ดื่มเหล้าไม่สูบบุหรี่คือเขาแบบคือแอร์เห็นเขามานานแล้วด้วยความที่เขามีเป็นคนมีความสามารถจริงๆเรียนก็
ครับ
ค่ะ
เก่งทุกอย่างเป็นเด็กกิจกรรมแต่งเพลงเองได้ทำอะไรเองทุก
อ๋
โอ
อย่าง
ไปละ
้
อ
จริงๆแล้วแอร์ก็รู้สึกแอบหวังเล็กๆว่าเฮ้ยมันต้องมีวันนึงที่ที่เป็นของโบลิ่ง
<laughs>
ครับ
ค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บก็เขาก็อาจจะเคยได้ตำแหน่งนู่นนี่นั่นอะไรมาบ้างแต่ว่า
ครับ
วันที่เขาประกวดเนี่ยตอนแรกแอมไม่รู้เลยว่าเขาประกวดนางสาวไทย
ครับ
จากที่ทำงานอยู่ก็เลยแบบเฮ้ยงั้นขอนิดนึงขอเปิดทีวีแบบชมเพื่อนนิดนึง
ดูเพื่อนหน่อย
อ่า
ก็เลยลุ้นอยู่กับเพื่อนแล้วก็คือคิดอยู่ในใจว่าเฮ้ยแบบโบลิ่งแบบแก่ปะวะคือเพื่อนเราจะได้คิด get ปะพี่คือแบบตอนนี้แบบ
ดูลุกดูลุกให้ก่อน
นี่มันเป็นโอกาสสุดท้ายของเธอแอร์คิดอยู่ในใจจริงๆแล้วพูดกับพูดกับเพื่อนว่าเฮ้ยคือต้องหนึ่งสองสามเอาสักอันขอขอแค่นี้
เออต้องได้ต้องได้
อ่าฮะอ่าฮะ
ต้องได้เพราะเธอแก่แล้วแต่เธอต้องได้ตำแหน่งนี้อะไรเงี้ยสาบานนั่งคิดอย่างนี้พี่เชื่อป่ะเราก็แบบเหมือนแบบนั่งลุ้นตลอดเวลา
อ่า
จนแบบว่าดูจนนางได้แล้วพี่แบบขนลุกเนี่ยขนลุกอยู่เลยอะ
จบ ดีใจไหมดีใจไหมดีใจไหม
ดีใจมากแล้วคือแบบเฮ้ยอันนี้แหละรางวัลของเธออะไรเงี้ยคือคือเราเราแอบรู้สึกนิดนึงว่าเฮ้ยแบบประกวดแบบเขาจะมีล็อกไหม
เออ
จะมีไหมอะไรอย่างเงี้ย
อะเด็กคนนั้นดูหน้าแบบเฮ้ยดูหน้าแบ๊วใสอะไรเงี้ยพี่ get ป่ะ
เออ อืม เออเออแอบหมั่นไส้คนอื่นแทน
คือคือแบบว่าเออเราแบบแอบลุ้นไปกับเพื่อนแต่ว่าพอเขาเข้าไปถึงในรอบตอบคำถามได้อะ
ครับ
ทุกคนจะ happy มากเพราะว่ามั่นใจมากว่า
เรารู้ว่าเขา
ตอบ
นาง
ฉลาด
ดี
นางต้องทำได้ในในการตอบ
เออ
อืม
คำถามนางไม่เคยแพ้ใครจริงๆ
นี
โอ้โห
แล้วก็เลยรู้สึกแบ่บดีใจ yes แบบว่านางทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ย
นี
ประห่นึ่งว่าตัวเองได้เลยดีใจถึงประหนึ่งว่าตัว
จริงๆจริง
อืม
เองได้เลยอะ
ใช่แต่เพื่อนเพื่อนน่ารักมากเพื่อนเพื่อนน่ารักมากคือพอโบลิ่งได้ตำแหน่ง
ๆจริงๆแบบแบบดีใจมาก
เชียร์ให้กำลังใจ
ลงจากเวทีอ่ะคือโทรศัพท์แบบว่าไลน์เข้ามาแบบ
โอ้
เออ
WhatsApp Instagram ทุกช่องทางแบบเยอะมากแล้วรู้แบบเฮ้ยดีใจอะไรเงี้ยใช่น้ำตาจะไหล
เพื่อนเพื่อนเชียร์เพื่อนเชียร์
แต่ ใช่ค่ะแต่เพื่อนกระเทยก็แซวนะคะเรื่องอายุเขาก็
มาก
อะไรอ
บอกว่าเนี่ยแกรู้ไหมแกเป็นนางสาวไทยที่ได้ตำแหน่งตอนอายุเยอะที่สุด <laughs>
ไม่เป็นไร
ไม่
ค่ะโอเค
อายุไม่
เป็นไร
ไม่เป็นไร
เป็นไรถือว่าเราใช่
ไม่เป็นไรเขาพิสูจน์มาแล้วว่าเรา qualify เรา
ใช่
ใช
มีคุณสมบัติเพียง่พอให้เมาส์น้องแอร์หน่อยตอนตอน
เนาะ
เอาอีกแล้ว
อ่ะให้เวลา
อ้าว
ทำไมหนู
เงียบห้านาทีให้เวลาเงียบห้านาที
เอาเหรอ เอาเวลาเงียบห้าทีเขาพูดเยอะมากเดี๋ยวโบลิ่งพูดบ้าง
ใช่คือจะบอกแอร์เป็นคนพูดเก่งมากแล้วเขาเขาแบบเป็นคนเอาตัวรอดได้ดีมาก
เออ เออเออ
เอาตัวรอดคืออะไรโบ
เอาตัวรอดหมายความว่า
เอาตัวรอดได้ดี
ลี่ทำไมพูดเอาตัวรอดแหละ
มีครั้งหนึ่งค่ะ
อ่ามีครั้งหนึ่งอีกแล้วเอาเล่ามาเล่ามา
<laughs> มีครั้งหนึ่งค่ะแอร์ขับรถ
กินไปด้วยได้ไหม
ได้แล้วแอร์โดนตำรวจเรียก
ได้
นะฮะ
เรียกบ่อยไหมหามาตำรวจเนี่ย
เรียกบ่อยมากและแอร์แต่แอร์ไม่เคยโดนปรับ
ที่ไหนที่ไหน เพราะว่าอะไรอ่ะ
เพราะว่า
เพราะว่าแอร์จะมีวิธีการในการเอาตัวรอดที่ดีเสมอมีครั้งหนึ่ง
จีบตำรวจ
ไม่ไม่จีบมีครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่
แอร์ไอพอด
มีครั้งหนึ่งเขาขับรถแล้วเขาไม่ได้คาด
พี่ฉันอีกแล้วอ่ะ
belt แล้วตำรวจก็เรียกค่ะเปิดกระจกไปปุ๊บน้องแอร์น้องแอร์อะเปิด
อืม
เออขอใบอนุญาตขับขี่ด้วยครับไม่คาดเข็มขัดนิรภัยครับ
กระจกปุ๊บ
เออพี่คะคือหนูเพิ่ง
พี่คะ
เพิ่งไปทำนมมา
<laughs> แต่ถามว่า
แล้วให้ตำรวจดูนมด้วย
ไม่ไม่ไม่
แบบพยายามยืดนิดนึงแล้วแบบหนูไปทำนมมา
ไปทำนมมาค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ตำรวจก็ถามว่า
แต่ถามทำแล้ว
ทำทั้งทีทำไมทำแค่นี้
แต่ถามว่าจริงๆทำไหมไม่ได้ทำแอนเอา acting
หมอหมออีกนิด แอนพยายามแอนเอาแล้วบอกเอ้ยแล้วแล้วแล้วแบบตำรวจเขาก็แบบทำหน้างงๆแล้วแบบทำแล้วเหรออะไรเงี้ยคือแบบตอนนี้ยังคาดไม่ค่อย
acting เจ็บ
มันมันบวมมัน
ได้อะค่ะ
มากเจ็บ
บวม
บวม
มาก
อยู่
อุ้ย
เจ็บ
อึดอัด
แต่เรา
เจ็บ
มาก
ความจริงมันเป็นเรื่องที่เลวอ่ะคือแบบว่าคุณพี่ตำรวจไม่เชื่อใช่ไหมคะพอดีว่าตอนนั้นเป็นซีสและมีใบมีใบรับรองแพทย์อ้าวหยิบแล้ว
มีรอยผ่าตัด อ่า เอามาทดลองแพทย์ตำรวจดู
แต่ละ หนูหนูมีใบรับรองแพทย์ค่ะหยิบขึ้นมาปรากฏเปิดขึ้นมาปุ๊บเพราะว่าจำได้ว่าที่หมอเขียนเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด
อ่า
หนูหนูยังไม่รู้เลยว่าหมอเขียนอะไรมาบ้าง
เราเขียนอะไรก็เลยยื่นให้
คิด
เนี่ยค่ะคุณ
ดู
คิดว่าคิดว่าตำรวจไม่รู้ภาษาอังกฤษ
ตำรวจ ตำรวจไม่อ่านเลยค่ะหยิบมาดูแล้วก็โอเคโอเควันหลังก็เออ
เออ
โอ้โห เก่งนะเห็นไหม
ใช่
เออคนเก่งนะ
คือเขาเป็นคนคือเขาเป็นคนอย่างเงี้ยเขาเป็นคนเอาตัวรอดแล้วแบบไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์อะไรก็แล้วแต่
ถ้าตำรวจคนนั้นดูอยู่
ขอโทษค่ะหนูตอนนี้หนูคาดตลอดเลยค่ะ
ขอโทษ อ่า
วันนั้นคือฉุกเฉินฉุกเฉิน
วันนั้นรีบวันนั้นรีบคาดไม่ทันคาดไม่ทัน
วันนั้น รีบคาดไม่ถึงจริงๆเลย
ทำไม่ทัน
คาดไม่ถึงคาดไม่ถึง
ว่าจะมีตำรวจอยู่ตรงนั้น
ความสนุกยังไม่หมดเพียงแค่นี้ช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อครับ สนับสนุนโดย สาหร่ายทอดกรอบมาชิตะ สามสิบ ปีภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
คู่ซี้ตีเนียน